สวัสดีค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องพิการยิปซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำทำนายนี้เป็นการทำนายโดยส่วนรวม อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างสำหรับบางคนนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเท่านั้น ถ้าไม่ตรงสำหรับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Strength นะคะ วันนี้ <coughs> คนวันอาทิตย์งานหนักงานเหนื่อยเลยนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสต้องยกของหนักด้วยนะคะ หรืออาจจะมีงานชิ้นใหญ่ๆเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบนะคะ แต่คุณเก่งอยู่แล้วนะ The Strength นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถนะคะ แปดดาบนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ แปดดาบนะคะ ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพไว้เหมือนกันนะคะ อาจจะเนื่องจากคุณทำงานเยอะ คุณทำงานทำงานหนักนะคะ อาจจะปวด ตามเนื้อตามตัวนะคะ ปวดกระดูกนะ ปวด หัวไมเกรน ปวดสายตานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ The Star นะคะ ใครบางคนนะคะ หวัง คุณผู้หญิงนะ เหมือนกับว่าคิดอยากจะไปทำศัลยกรรมนะ ตกแต่งความสวยความงามนะคะ มีโอกาสอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เย็นๆนะคะ ไปในสถานที่ติดน้ำ หรือว่าที่สถานที่ใกล้น้ำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สามเหรียญนะคะ การพูด การคุย การติดต่อ การเจรจานะคะ เกี่ยวกับกิจการงานของคุณในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับ คนที่ทำงานทางด้าน กิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆแวะเวียนมาตลอดทั้งวันนะคะ การงานการเงินถือถือว่าไม่เงียบเหงานะคะ ในวันนี้นะคะ เงินก็จะได้มาจากการฝีมือของคุณนะคะ ในช่วงนี้ลูกค้าพูดปากต่อปาก การงานของคุณเป็นที่แจมตลาดของลูกค้านะคะ ในช่วงนี้นะคะ คือสามารถที่จะแจมตลาดเขาได้นะคะ ลูกค้าเชื่อถือในฝีมือของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีช่องทางลู่ทางใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้ใครบางคนอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะ ช่วงนี้คุณผู้หญิงนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นิดนึงนะคะ เหมือนกับว่าคุณจ้องจะจับผิดคู่คนรักคู่ครองนะคะ อยู่ในเหมือนกับว่าคุณจะแข็งไปนิดนึงนะ อยู่ในช่วงของการ เหมือนกับว่าคุณจะข่มคนรักข่มคู่ครองด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสิบ ไม้เท้านะคะ คนวันจันทร์ในวันนี้งานเยอะงานหนักงานเหนื่อยเลยนะคะ บางคนอาจจะต้องยกของหนักด้วยนะคะในวันนี้นะคะ จะมีงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะคะในวันนี้นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ในช่วงนี้งานของคุณก็เยอะนะคะ การงานที่เจอเจอคนหมู่มาก หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านร้านอาหารนะ ในช่วงนี้ลูกค้าคุณดีนะ ลูกค้าเยอะนะคะ กินของหรูด้วย ช่วงนี้คนวันจันทร์กินของหรูใช้ของแพงนะคะ อยู่ในอยู่ อ่าออกทานอาหารนอกบ้านบ่อยนะ การเจอเจออ่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ก็ก็บ่อยนะคะในช่วงนี้นะคะ การเงินก็หมดไปกับส่วนตรงนี้ก็เยอะนะคะ วันนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปหน่วยงานราชการด้วยนะคะสำหรับใครบางคนเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีช่องทางลู่ทางนะใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะในช่วงนี้ให้คุณได้เริ่มต้นให้คุณได้ตัดสินใจนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคุณ คนที่อยากจะมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ ตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะ นี่คือดวงของคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร เดอะ คิงถ้วยนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ เกี่ยวกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะในช่วงนี้นะคะบางคนก็ ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านดูแลเอาใจใส่ดีนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพก็ต้องให้ระวังไว้เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับปวดหลังนะคะในช่วงนี้นะคะปวดหลังปวด เกี่ยวกับลำไส้นะคะหรือว่าแป้งน้ำตาลเบาหวานนะคะหรือว่าโรคกรรมพันธุ์ด้วยนะคะในช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไป โรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอ หรือแม้กระทั่งอาจจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวมงคลนะคะในช่วงนี้นะคะ สิบ แปดถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารกินเก่งทานเก่งกินเยอะทานเยอะนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ อ่าเกี่ยวกับ สุขภาพของคุณนะเหมือนกับว่าคุณจะกินกินเยอะนะคะ ไปตลาดก็ซื้อของกักตุนเต็มตู้เย็นนะในช่วงนี้นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านร้านอาหารนะในวันนี้ลูกค้าดีนะคะลูกค้าของคุณจะเข้าเยอะนะ The World นะคะมีโชคมีลาภด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ด้วยนะคะในในช่วงนี้นะคะ สี่ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเหมือนกับว่าคุณจะเซ็งๆเบื่อๆมันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ เกี่ยวกับ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนบางคนคิด คิดเกี่ยวกับปัญหาของ เหมือนกับว่าคุณจะเซ็งๆเบื่อๆคนในครอบครัวด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ คนที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะคะ ที่จะมีโชคมีลาภได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ในในช่วงของการเดินทางนะคะ ก็ ลองเสี่ยงได้นะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้นะคะ นี่คือดวงของคนวันอังคารนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครอง ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ของคุณนะคะ สี่ถ้วยแฮงแมนนะคะ มันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจคุณนะ คุณเซ็งๆเบื่อๆนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ของคุณนะ อาจจะมีการขัดแย้งได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ จะมีคนเข้ามาให้คุณตกอกตกใจได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ คุณก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันมีเก้าถ้วยนะคะ อาจจะ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะต้องเจอกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกสื่อสารออนไลน์ช่วงนี้ก็ดวงของคุณก็โดดเด่นนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Death นะคะ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพไปด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอนะคะ หรือว่าตัวของคุณอาจจะมีโอกาสไปร่วมงานอวมงคลนะคะ อาจจะไปร่วมงานเป็นงานตายของใครบางคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีความทุกข์ใจกลุ้มใจด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการงานของคุณนะในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่ารายจ่ายมันไม่พอนะ มัน มัน มันมีรายจ่ายเยอะนะคะ แต่มันก็อยู่ในช่วงของการประหยัดมัธยัสถ์ของคุณนะ คุณพยายามที่จะประหยัดนะคะ พยายามที่จะอดออมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่มันมีความรู้สึกว่าคุณจะ แบบเครียดเครียดเกี่ยวกับการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะคะ ตื่นแปดถ้วยนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับ นอนดึกดึกดื่นดื่น ตื่นเช้านอนดึกด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มัน มันมีความ บางคนคิดเรื่องเก่าๆ คิดเรื่องเดิมๆ คิดเรื่องซ้ำๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทาง กลับบ้านเกิดเมืองนอนด้วยนะคะในช่วงนี้นะเกี่ยวกับเกี่ยวกับ การเดินทางนะคะในช่วงนี้นะคะให้ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะมันอาจจะเกี่ยวกับการวิงเวียนศีรษะนะคะหรือว่าปวดหัวไมเกรนนะคะในช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ คิง ดาบนะคิงไม้เท้านะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเกี่ยวกับการงานนะคะอาจจะ บางคนอาจจะกำลังคิด คิดที่จะวางโครงการใหม่ วางโครงการงานใหม่ๆนะคะหรืออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่ในช่วงของการวางแผนงานนะคะในช่วงบางของบางคนนะคะ นะอยู่ในอยู่ในช่วงของการวางโครงการงานนะในช่วงนี้นะคะมันมีความ สองไม้เท้านะคะช่วงนี้คนวันพุธนะคะลำพังทำอะไรคนเดียวไม่ค่อยเด่นนะคะต้องหาคู่หูต้องหาคนคอยช่วยนะคะต้องมีคนคอยปรึกษานะคะในช่วงนี้นะคะ ถึงจะ ถึงจะไปได้ดีนะคะ บางคนนะคะคิดอยากจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะต้องไปทำงาน ห่างจากบ้านเกิดของตัวเองหรือบางคนอาจจะอาจจะต้องมีการเดินทาง ถึงต่างประเทศนะคะในช่วงนี้นะคะหรือบางคนนะอยู่บ้านเดียวกันกับครอบครัวไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันนอนหันหลังให้กันนะคะ นะหรือบางคนอาจจะทำคนละคนละจังหวัดนะคะในช่วงนี้นะคะมันไม่ค่อยได้คุยกันนะในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับการ การเป็นอยู่ในครอบครัวนะคะก็ต้องให้ให้ อ่าให้ระวังเกี่ยวกับความคิดนิดนึงนะคะในช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะจะคิดเยอะนะคิดมากนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนนอนอ่าดึกดึกดื่นดื่นนะถึงมันมันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะในช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ ลำพังทำอะไรคนเดียวมันมันไม่ค่อยจะโอเคนะคะในช่วงนี้หาคนช่วยหาคนคอยปรึกษานะคะถึงจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ส่วนทางด้านของอ่าความรักนะคะก็บอกไปแล้วนะให้ให้คุณระวังเกี่ยวกับความคิดนะคะนะแต่คนโสดในช่วงนี้ก็ยัง ยังยังไม่มีใครเข้ามานะมัน มันมีแต่ความ คือคุณคิดแต่เรื่องการงานนะช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ ราชินีดาบนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องคิด ให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คิงดาบนะคะ แต่คุณก็เป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ คิงดาบนะ จะทำอะไรก็จะต้องทำให้ได้ จะต้องทำให้สำเร็จ ก็ลำแข้งลำขานะคะ คุณก็ต้องลงมือทำนะ ด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ห้าดาบนะคะ ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นิดนึงนะคะ ในวันนี้นะคะ อารมณ์อาจจะร้อน อารมณ์อาจจะหงุดหงิดนะคะ รวมทั้งคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นลูกจ้างประจำนะคะ ในวันนี้ให้ระวังเกี่ยวกับหัวหน้างาน ให้ระวังเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาอาจเราอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจเขานะคะ ในวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามีการถกเถียง หรือว่า อาการที่จะทำอะไรแล้วมันขัดอกขัดใจกันนะ ในวันนี้ให้คุณเงียบนะคะ The Strength อ่า The Emperor นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจจะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ อารมณ์ของคนวันพฤหัสในวันนี้นะ อารมณ์ของคุณกลับไปกลับมาแปรปรวนนะ ในวันนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นิดนึงนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในวันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางบางคนนะ อาจจะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ เหมือนกับว่า มีโอกาสเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะ นะ มีช่องทางลู่ทางใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้คุณได้ได้เริ่มต้นให้คุณได้ตัดสินใจ บางคนคิดอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ มีช่องทางลู่ทางใหม่ๆเข้ามานะ บางคนคิดอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ ลงทุนงานใหม่นะคะ ใจใหญ่ใจถึงอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะ มีรายจ่ายเยอะนะคะ ในช่วงนี้ คนวันพฤหัสรายจ่ายเยอะ รายจ่ายเยอะมากนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ กระดูกนะคะ กระดูกเข่าข้อนะคะ รวมทั้งระบบ หมุน ระบบไปทางเดิน ทางด้านทางเดินอาหารนะคะ ทางเดินอาหารนะ มัน มันเกี่ยวกับระบบย่อยนะคะ ก็ เกี่ยวกับท้อง เสียท้องผูกนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ นี่คือดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ Devil นะคะ คนวันศุกร์วันนี้นะคะ Devil นะคะ เป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะ คนวันศุกร์อยากได้เงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะ อยากได้เงินอยากได้งานนะคะ คนวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่เราคอยด้านการเงินอยู่นะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ คนที่ไปเดินเรื่องติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกิจการงานเป็นของตัวเองวันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือมีคนโอนเงินเข้ามาให้นะคะ ในวันนี้นะคะ ด้านการเงินนะก็จะประสบความสำเร็จอยู่ แต่ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับ ปัญหาในที่ทำงาน ปัญหาคนใกล้ตัวนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะ รวมทั้งงานของคุณก็ มีคู่แข่งเยอะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ถึงอย่างไรคุณก็ สู้คู่แข่งได้อย่างสบายนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ มีช่องทางลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะ ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้กินเก่งทานเก่งกินเยอะทานเยอะนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพเกี่ยวกับอาหารการกินนิดหนึ่งนะ ราชินีถ้วยนะคะ บางคนนะคะ ซื้อไปไปตลาดก็ซื้อกับข้าวกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะ มีแต่ รายจ่ายหมดไปกับ คนในครอบครัวหมดไปกับอาหารการกินก็เยอะนะคะใน ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ ก็มีก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนที่ถูกอกถูกใจ จะมีคนเข้ามาอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ดูแลกันดีอยู่นะคะ ดูแลกันดี เอาใจใส่กันดี แต่ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นิดหนึ่งนะวันนี้นะคะ มีห้าดาบนะคะ มันก็อาจจะมีการขัดแย้งถกเถียงกันได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องอ่าใจเย็นๆนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ วันนี้คนวันเสาร์ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้เงินเงินเข้าดีนะคะ จะมีการคำนวณเงินตลอดทั้งวันนะคะ มีการคำนวณการเงิน ตลอดเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ คนวันเสาร์นะคะ จะได้เจอเจอมิตรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆนะ คนวันเสาร์ในช่วงนี้คิดดีกับคนอื่นนะ ใจบุญใจกุศลนะคะ อยากจะช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ วันนี้จะมีคนเข้ามาหยิบมายืมทางด้านการเงินของคุณด้วยนะ คนวันเสาร์นะคะ แต่คุณแต่คุณแต่คนวันเสาร์ช่วงนี้จิตใจดีนะคะ คิดดีกับคนอื่นนะ รวมทั้งคนอื่นก็คิดดีกับคุณนะ ไม่ค่อยจะมีใครคิดร้ายกับคุณนะคะในช่วงนี้นะคะ เจ้าชายดาบนะคะ มีการเดินทางแบบกระทันหันด้วยนะคะใน ใน วันนี้นะคะ การงานในวันนี้ทำงานแข่งกับเวลาเหมือนกันนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ การเดิน อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะคะ ในวันนี้นะคะ เจ้าชายดาบก็คือความใจร้อนนะคะ เดินชนโน่นชนนี่นะคะ รวมทั้งมีดบาดก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ มีบางคนนะคะ อาจจะคิดอยากจะลงทุนด้วยนะคะ อยากอยากจะลงทุนงานใหม่ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนคนวันเสาร์นะคะ หรือน้องๆหนูๆนะ ที่ไปสมัครเรียนไว้สมัครงานไว้นะคะ ก็จะได้รับ ความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะได้รับคำตอบที่ดีนะคะ บางคนคิดอยากจะขยับขยายงานเพิ่มด้วยนะคะ คนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ยังอยากจะขยับขยายงานใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ ลงทุนงานใหม่ วันนี้การเงินของคุณถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ การเงินเข้าดีนะคะ นะ ส่วนคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างประจำก็ยังมีผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีอยู่นะคะ ในวันนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ